นี่ครับยุงยักษ์ยุงยักษ์ อืม เขาว่ายุงยักษ์ครับ เออพี่น้องยุงยักษ์ครับพี่น้องพี่น้องยุงยักษ์ ครับมีชีวิตอยู่ด้วยครับพี่น้อง โอ้ยุงยักษ์ยุงยักษ์ยุงยักษ์ ตัวบักใหญ่ครับพี่น้องจับได้ใส่แก้วครับเบิ่งใส่แก้วไว้ นะครับใส่แก้วไว้ครับ โอ้ถ้ารุ่นนี้กัดคนที่เป็นยังไงนี่ฮะ นี่ยุงยักษ์ครับ